ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆเราทุกคนนะแล้วเฟซบุ๊กด้วยตอนนี้ก็อยู่วิไลเลิกเรียนแล้ว ออเดอร์เลิกเรียนแล้วเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเลิกเรียนเมื่อตอนประมาณ บ่ายสามโมงยี่สิบห้า ก็เลิกเรียนแล้วถามว่าจะจะไปไหน ไปหาเล่นสิ น่าจะไปไปไหนก็ไปหาเล่นสิ แต่อยู่ทำไมล่ะวิไลมันมันน่าเบื่อน่ารำคาญก็ไปหาเล่นไปไปคลายเครียดไปผ่อนคลาย ก็ ไปผ่อนคลายไม่มีอะไรหรอกก็จะไปผ่อนคลายไปคลายเครียด ไป relax เอาเอาความปวดหัวออกจาก หัวสมอง เอาความเครียดออกจากสมองแล้วก็ แล้วแล้วก็เอาความสุขใส่หัวสมองเรา โอเค โอเคเออ แล้วถ้าเราก็จะบอกว่า นี่เราก็จะบอกว่า ขึ้นไปเมื่อกี้ลื่นตกบันได <laughs> ลื่นตกบันไดไม่ไม่ใช่อะไรหรอกนะลื่นตกบันไดไม่ใช่หรอกนะแต่ว่า มันเจ็บเจ็บ เจ็บก้น เจ็บ เจ็บก้นแล้วคราวนี้ก็ มันช้ำช้ำในเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้วจะเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย